พิมพ์คำว่า NEMOLF กด search ปุ๊บ อันแรก Nemo LF Channel กดเข้าไป อันแรกสุด แล้วก็ กดคำว่าติดตามหรือภาษาอังกฤษ subscribe ปุ่มสีแดงนี่เลย นี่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 นะมองเห็นไหม กดเข้าไป แค่นั้นแหละ ไม่ยากอะไรมาเปิดมา ตรงนี้นะแค่นี้ โอเค มันก็ไม่ได้ยากอะไร ครับผม Nemo LF Magic ครับและนี่คือไพ่สำรับใหม่นะครับนี่ปุ๊บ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 โอ้ย นี่คือไพ่สำรับใหม่นะครับนี่ปุ๊บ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  โอเคสำรับใหม่นะครับแม่ BICYCLE USA นะครับ สีแดงโอเคปึ๊บโอ้เล่นเล่นจับโอ้โหปุ๊บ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 อ้าว โอเคพอแล้วมั้งเลิกเล่นได้แล้ว โอเคนะครับ ก็แกะกล่องก่อนนะครับ จากนั้น ก็จะมารีวิวมายากลเล็กๆน้อยๆครับ ที่ผมเพิ่งเรียนรู้มาได้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับคนที่บอกว่าคนดูน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ผมก็อยากจะเอามาโชว์นิดหน่อยอ่ะ ก็จะได้เป็นกลนิดนึงอ่ะ แล้วก็ เลือกไพ่เป็นหนึ่งใบ เฮ้ยไม่เอานี้ดีกว่า แป๊บแป๊บปึ๊บ อ่ะ เลือกไพ่เป็นหนึ่งใบใบไหนก็ได้นะครับ แป๊บแป๊บอ่ะผมจะส่งมามันตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  เอาหนึ่งทำทำ ดีอ่ะตึ๊บตึ๊บ อ่ะผมเอาแล้วนะอ่ะ เอาใบนี้อ่ะ เก็บไพ่ เก็บไพ่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะวางกลสำหรับไว้ตรงนี้ แล้วผมก็จะให้ดูจริงนะครับว่าผมไม่ได้ดูอาหาร ปุ๊บ ไม่ดูนะไม่ดู วางปุ๊บโอเคเสร็จปุ๊บ แล้วก็แขวนมาตรงไหนก็ได้นะครับ จำหน้าไพ่กันได้ใช่ไหมครับ อ่ะ ไม่มีนิ้วขั้นไม่มีอะไรนะสับเห็น สับก่อน สับ แล้วก็ปุ๊บปุ๊บ โอเค ปึ๊บ สับยังไงก็ได้นะครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะครับพอแล้วมั้ง ไปได้ปุ๊บ โอเคมัวพอแล้วมั้ง นะครับสับไปเรื่อยๆนะโอเคเพื่อไปสูจน์ว่ามันมั่วจริงๆอันนี้ก็ใส่ไป โอเค ปุ๊บตัดก่อนปุ๊บตัดปุ๊บตัดอะไรก็ได้นะครับ ตัดเป็นท่าลายอะไรให้มันตวินหน่อยจากนั้นก็ ปุ๊บตัดเรื่อยๆจนสุดจากนั้นนะครับ ผมก็จะ โอเค ผมสามารถเดาได้หมดเลยว่าใบไหนที่คน จะไล่ดูนะเดี๋ยวมันจะจับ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 ตรงกลางให้สุดกัน สับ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  น่าจะใบเนี้ย ใบ นี่ปะ ใช่ไหมครับเจโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ครับ โจ๊กเกอร์ นะครับผมก็จะ สุ่มพอดีมันสุ่มได้อะสุ่มได้โจ๊กเกอร์ โอ้โหต้องขอไปนะก็ สุ่มได้โจ๊กเกอร์พอดีแล้วก็มีอีกกลนึงก็จะมารีวิวกลเล็กเล็กเล็กน้อยน้อยเอาเป็นอะไรดีอาสับก่อนแล้วกัน โอเค ต้องสับเลย ครับก็ จะท่านผู้ชมเลือกไปใบหนึ่ง เอาเป็นอะไรดีอ่ะ เอาผมก็จะไม่ดู โอเคจับหน้าไพ่กันได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ วิธีใส่ก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็แค่ นะครับกวางสำรับเอาไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับวางไว้ปึ๊บ ก็จำหน้าไพ่กันได้นะครับผมก็จะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ใส่มันตรงไหนก็ได้ วางก่อน โอเคครับกลนี้ก็ถือว่าอาจจะมีบางท่านหลายท่านอาจจะแบบที่ดูอย่างนะครับอาจจะรู้กลนะครับเพราะคนนี้มันง่ายมาก เพราะคนรู้จักมันเยอะนะครับ อ่ะ ไพ่ไหนที่หงายขึ้นก็คือแสดงว่าไพ่นั้นนะครับ นี่ครับมีหงายใบหนึ่ง เจ ขามตัดใช่ไหม ขามตัด แล้วก็ปึ๊บเก็บก่อนวบ นะครับก็ ปึ๊บเดี๋ยวก็ตับ ใส่ปุ๊บ เต็มหน้าเลย ผมNemo LF นะครับ ก็ไม่เก่งเรื่องมายากลเท่าไหร่ครับ แต่เก่งเรื่องทักษะนะครับแม่ครับ เทคนิคมั่วๆนะครับ โอเค เขียนไปปึ๊บ โอเค มั่วพอละ standby แป๊บ โอเคไปสาระพอละอ่ะเข้าเรื่องเลย นี่ครับถ้าเชนไพ่ของผมนะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับอ่ะ จะเลือกไพ่มาใบหนึ่งเอาสองคน ผมจะหยิบไพ่มาใบหนึ่งนะครับ เอาเป็นอ่ะ ฝากไปดู โอเคพร้อมมั้ง เอาเป็นดอกไหนดีเอาเป็นนี้ก็ นะครับ ก็เอาเป็น5 ดอกจิกนะครับ5 ดอกจิก มันเป็น8คนแดงนะครับ ก็วาง แล้วก็เพจ แค่นี้นะไม่มีอะไรยาก แล้วก็อะไร อ๋อกดนี่ไงที่เราทำบ่อยๆ ก็จะหยิบ ไพ่มาหนึ่งใบ แล้วก็ครับ ไป นะครับ วางแล้วก็ใส่ หนัดเชนนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก ก็มาเอาถือว่าพอแล้วกันนะครับสำหรับคนในวันนี้นะครับ ก็แค่เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจบคลิปนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะดู มายากลของผมอีกก็กด subscribe ด้านล่างนะครับ และ ใครอยากดูสอนมายากล ตอนต่อไปก็กด subscribe ด้วยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครยังไม่ได้กดก็ฝากกดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอเคครับ แล้วเมื่อคุณดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็พอจบคลิปก็ คุณก็ออก ปุ๊บแล้วคุณก็เห็นตรงนี้ใช่ไหม นี่ตรงนี้ผมสีแดงๆเนี่ย เขาเรียกว่าติดตามหรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า subscribe กดเลย กดปุ๊บ นี่ เลย แค่นั้นแหละ ไปแล้ว